สวัสดีครับ พบกับรายการบันทึกหมากเทพโดยอาร์ตสีดังครับ รายการบันทึกหมากเทพนี้เองเป็นรายการที่รวบรวมเอาบันทึกหมากที่เกิดขึ้นในอดีตโดยนักหมากล้อมระดับสูงๆมากๆนะครับผม โดยที่ในบันทึกเหล่านั้นเองเนี่ยก็มีหมากบางหมากนะผมที่น่าสนใจนะผมที่อาจจะนอกเหนือจากความคาดหมายของคู่ต่อสู้ก็ดี หรือว่า มาแบบประมาณเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเกมก็ดีนะผม ที่ควรค่าแก่การที่เราจะได้เรียนรู้ศึกษาแล้วก็บันทึกเก็บเอาไว้นะครับผม นอกจากเราจะได้เรียนรู้เนื้อหาในกระดานแล้วเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากกระดานด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็น ประวัติชีวิตของโปรท่านเหล่านั้นนะผมหรือว่าสไตล์การเดินหมากหรือผลงานการแข่งขันนะครับผม ติดตามบันทึกหมากเทพในตอนนี้ได้เลยครับ ในตอนที่แล้วเนี่ยที่เราได้ ดูกันแล้วนะผมว่าเคอเจียเองที่เล่นกับปาร์คจองฮวานออนไลน์นะครับผม ก็เป็นบันทึกหมากเทพที่เคอเจียเนี่ยมีเม็ดเม็ดหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้เรียกว่า ดัก ladder ของตัวเองไปได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะทำให้กลุ่มที่ตัวเองถูกล้อมอยู่เนี่ยนะผมสามารถที่จะใช้หมากเม็ดเดียวกันเองเนี่ยก็ทะลวง ใช้หมากเม็ดนั้นนะทะลวงวงล้อมออกมาได้ด้วยนะผมในตอนนี้เองเนี่ยก็จะเป็นเกมเดียวกันนะผมที่ปาร์คจองฮวานเนี่ยผมก็มีบันทึกหมากเทพที่ผมชื่นชอบเช่นเดียวกันนะผม แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะเล่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับตัว Fox Server อันนี้ให้ฟังนิดนึงก่อนเพราะว่า Fox Server เองก็มีที่มาที่ไปหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะครับ อันที่หนึ่งเองเนี่ยก็เป็น Fox Server เองก็เป็น โปรแกรมนะผมที่ พัฒนาโดย Tencent นะผม นะก็เล่นโกะกันทั้งประเทศจีนกันแบบทุกคนในประเทศจีนก็เล่นกันหมดนะครับผมผ่านไอตัว Fox Server เองนะ จริงในประเทศจีนเองก็มีโปรแกรมหลายโปรแกรมนะฮะแต่ว่าโปรแกรมที่เรียกว่าใช้กันทั้งประเทศเองเนี่ยก็คือ Fox Server นี่แหละนะผมซึ่งโปรเองก็ใช้กันเยอะมากนะผมแม้แต่ในตอนที่เป็น AlphaGo เองเนี่ยนะผม นะ DeepMind เองก็แอบพัฒนา AlphaGo เวอร์ชันต่อไปแบบไม่แจ้งใครอ่ะไม่บอกกับใครนะผมแล้วก็มาแอบเล่นในอินเทอร์เน็ตนะผม โดยที่ 30 กระดานแรกเนี่ยก็ไปเล่นใน Tygem นะครับผมแล้วก็ 30 กระดานหลังก็ไปเล่นใน Fox Server ที่เราว่ากันอยู่ดีเองนะครับผม ก็ 60 กระดานนั่นเองก็เป็น 60 กระดานที่เรียกว่า ใช้ user name ว่า 30 กระดานแรกใช้ user name ว่า master 30 กระดานหลังเนี่ยใช้ user name ว่า magister นะครับผมก็เรียกว่าเป็น master ทั้งคู่แล้วกันนะครับผม นะก็เอาชนะไปแบบโปร ชื่อเสียงโด่งดังในโลกนี้นะผมก็เอาชนะมาหมดอ่ะ นะท้าเอาชนะไปหมดนะผมไม่ว่าจะเป็นเคอเจียเองนะฮะแล้วก็พวกโปรจีนเนี่ยโดนไปเยอะนะผมแบบเฉินเย่าเย่นะผมฉางห้าวนะผมแบบ โปรจีนนี่โดนปาร์คจองวันก็โดนไปเหมือนกันนะผมเนี่ยผมลังไล่ดูอยู่นะผมก็สามารถที่จะดูเว็บของ AlphaGo Master ได้นะผมก็มีบันทึกหมากทุกเกมเลยอยากไปดูนะฮะเนี่ยเหรียญเซี่ยวก็มีนะผม นะโดยเฉพาะกูลี่เนี่ยโดนก็ไป3เกมนะผมเกมแรกที่กูลี่โดนก็ไปกระดานที่ 3เกมที่32กับ33อารมณ์ประมาณเหมือน32กูลี่มันเล่นเสร็จแพ้ปุ๊บไม่ได้เพราะฉันขออีกกระดานแล้วกันก็กระดานที่33แพ้อีก นะครับผมแพ้ปุ๊บก็เลยรู้สึกแบบประกาศตัวเองว่าเอ้ยใครวะไอ้ user เนี้ยมันคือใครวะไหนตามให้หน่อยดิว่าสามารถมาชนะชั้น2กระดานรวดได้คือใครวะก็เริ่มมีการเดากันแล้วครับผมก็ต้องเป็น AI แน่นอนนะผมแล้วสุดท้ายกระดานสุดท้ายกระดานที่60กูลี่ก็ขอซัดอีกกระดานหนึ่งแล้วกันนะจบที่กูลี่กระดานสุดท้ายนะผมคูกระดานหลังๆนี่เรียกว่าแบบเนี่ยชินจินซอกระดาน57กระดาน58ฉางห้าวนะผมกระดาน59นี่โจลุยหยางนะกระดาน60กูลี่ขอซัดอีกกระดานนึงแพ้หมดมาตลอดแบบว่ากูลี่คง ใครวะเนี่ยไอเนี่ยคนกันจนจบ60กระดานปั๊บDeepMind ถึงมาประกาศว่าอ๋อมันคือ AlphaGo Master นะครับผมเวอร์ชั่นที่ เก่งขึ้นมามากกว่าของที่เจอกับลีเซตอขึ้นไปอีกนะครับผมก็เรียกว่า30กระดานหลัง AlphaGo เจอกับ โปรหลายๆท่านใน Fox Zero นี่เองใน Fox Server นี่เองนะครับ Fox Zero Fox Server นี่เองนะผมนะซึ่งนั่นก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่วันนี้อยากจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ ในตัว AlphaGo กับโปรแกรมนะผม ซึ่ง เราไปชมเกมบันทึกหมากเทพของปาจองวานกับเคอเจียกันต่อเลยดีกว่าครับ สำหรับท่านที่สนใจในรายการบันทึกหมากเทพนี้เองนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ และท่านก็สามารถที่จะส่งกำลังใจมาให้กับเราได้มากกว่านี้โดยการโดเนทนะครับผม ผ่านทางบัญชีธนาคารของผมที่จะโชว์ขึ้นนะครับผม และเพื่อเป็นการขอบคุณท่านที่โดเนทเข้ามานะผมก็ขอที่จะลงชื่อนามสกุลของท่านไว้ที่ท้ายคลิปของบันทึกหมากเทพทุกตอนนะครับผม ท่านสามารถแจ้งชื่อนามสกุลของท่านลงมาที่ด้านล่างในแชทได้เลยครับ หลังจากที่ ดำเองเนี่ยผมจะต้องหนีกลับบ้านไปนะผม78ทะลวงเม็ดนี้หนีออกมาได้เรียบร้อยแล้วนะผม79เดินเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผม เกมก็ดำเนินไปนะผมพยายามผมจะกดไปอย่างเร็วๆแล้วกันนะผมเพราะว่าบันทึกมาอาจจะหากันไม่ได้นะครับผม ก็เกมก็ดำเนินไปจนถึงประมาณแบบนี้ นะฮะเกิดใครอยากรู้ว่าเกมนี้ดำเนินกันยังไงก็แบบไปกดดูย้อนหลังได้นะ เกมก็ดำเนินไปประมาณแบบนี้นะฮะจนกระทั่ง1 1 1 1 6เดินแบบนี้ จบรูปนี้แล้วเนี่ยผมสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับกับสี ดำเองเนี่ยผมดำเองก็เจ็บปวดนะผมที่ทิ้ง4เม็ดนี้ที่ตอนแรกเนี่ยเป็นมุมของสีดำด้วยซ้ำกลับกลายเป็นโดนขาวเนี่ยโซ้ยไปทั้งมุมเลยนะผมจนกระทั่งพื้นที่ด้านล่างหมดเลยแต่สิ่งที่ดำได้กลับมาเนี่ยผมดำก็ได้สิ่งที่อยู่ด้านนอกพร้อมกับอิทธิพลบริเวณด้านนอกกลับมานะผมนะฮะ แล้วก็ได้พื้นที่บริเวณนี้นะผมจริงๆตอนนี้เปอร์เซ็นต์ในการชนะของสีขาวเนี่ยกลับสูงกว่านะผมเกมนี้ถ้าเกิดผมเอา AI มาจับเนี่ยนะฮะ AI เนี่ยมันเหวี่ยงนะช่วงต้นเนี่ยดำดีกว่านะครับผม แล้วก็ช่วงหนึ่งเนี่ยขาวดีกว่าแล้วก็ช่วงหนึ่งกลับไปดำดีกว่าแล้วก็ช่วงสุดท้ายเนี่ยขาวกลับมาชนะนะครับผมนะฮะ ซึ่งช่วงที่มันเปลี่ยนผ่านกันเองเนี่ยผมก็เป็นช่วงประมาณ ผมไม่อยากเล่านะ ไปลองกดดูเองแล้วกันนะครับ แต่เป็นที่มาของหมากบันทึกหมากเทพเม็ดนี้เลยนะครับผมก็คือหมาก เม็ดนี้117หมากเม็ดนี้เองเนี่ยนะผมเป็นหมากที่ AI เองก็มองว่าให้เดินเม็ดนี้เหมือนกัน นะผม แต่โปรที่ผมนั่งฟังคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยมึงเดินทำไมเนี่ยเม็ดเนี่ย เดินทำไม โดยเฉพาะผมเดินทำไมแล้วเนี่ยผม พอขาวรับปั๊บเนี่ยนะผมดำเองเนี่ยกลับต้องมารับ เดี๋ยวนะ ดำเองกลับต้องมารับเม็ด119นี่ในเกมจริงนะกลับต้องเสียมืออีกมือนึงมาเดินเม็ดนี้ด้วยซ้ำคือบริเวณเนี้ยถ้าเกิดว่า117กับ118ไม่แลกกันแบบนี้ผม ดำเองเนี่ยจะไม่ตายกลุ่มนี้119เม็ดนี้จะไม่ต้องเดินเพราะเม็ดนี้ คือพอเดินกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเม็ดนี้กลายเป็นถ้าเกิดไม่แลกไม่ลดลมหายใจ3เม็ดนี้นะผมปิ่นเม็ดนี้จะเป็นเซนเต้ สมมติถ้าไม่เดินไม่แลกกันปิ่นเม็ดนี้เป็นเซนเต้เขาต้องจับกินนะครับผมเพราะถ้าไม่จับกินเนี่ย นะเม็ดนี้ทิ่มไปปุ๊บอัตลิเนี่ยกลุ่มนี้จะตายก่อน นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่อยู่ๆไปเดินหมากเม็ดนี้เพื่อไปลดลมหายใจไอ้3เม็ดนี้เข้าไปเนี่ยนะครับผม ทำให้บริเวณด้านล่างตรงนี้ผม กลายเป็นไม่รอดนะดำเองเนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องต่อลงเม็ดนี้อีกทีหนึ่งก่อนนะครับผมคือกลายเป็นเดินเม็ดนี้แล้วก็ต้องเสียมืออีกมือหนึ่งมาเป็นเม็ดนี้แล้วเกมก็ดำเนินต่อหลังจากนั้น คือสำหรับ เขาเรียกดีสำหรับผมเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเปรียบเสมือนทิ้งมือไปมือหนึ่งอะในเวลานั้นทำไมถึงไม่แบบไม่ไปเดินประมาณเม็ดอะไรแบบ นะ17ทำไมต้องมาเดินเม็ดนี้แล้วก็แบบแล้วก็ไปเสียมือเนี่ยเดินเสร็จปุ๊บแล้วก็เสียมือนะแล้วก็เสียมือมาเดินเม็ดนี้ทั้งที่ในเวลาเนี้ยผมจุดสำคัญของเกมเนี่ย117เนี่ยไม่ใช่ตรงเนี้ยแต่คือพื้นที่บริเวณนี้ต่างหากคือเดินอะไรเม็ดอย่างนี้ก็ได้อะหรือเดินเม็ดอะไรคือเสริมกำลังจากด้านเนี้ย แต่ไม่ใช่อยู่ก็แบบไปเสียมือมือหนึ่งตรงนี้แล้วก็ นะแล้วก็ปล่อยให้ขาวจังหวะนี้บุกเข้ามาทำลายบ้านอันนี้ก็เนี่ยอันนี้ทิ่มไปทีหนึ่งก่อนนะฮะ เนี่ยแล้วก็บุกเข้ามาทำลายบ้านหลังนี้อะไรกัน ทำไมถึง เดินแล้วก็ทิ้งมือแล้วก็ให้บุกแล้วมันมีประโยชน์อะไรนะผม ประโยชน์ของมันเนี่ยนะผม เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวเกินไปผมเกริ่นให้ฟังคร่าวๆเลยกันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมก็เป็นการดำเนินกันต่อไปนะผมอันนี้ก็โจมตีกันต่อไปสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่าไอ้เม็ดนี้เองที่มันแลกกันไปก่อนเนี่ย ในตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นกันเนี่ยนะครับผมหลังจากที่เดินรูปนี้จบเรียบร้อยแล้วเนี่ย เม็ดเนี้ยขู่แอบมองปั๊บเนี่ยนะฮะ ไอ้นี่ต้องจับกินปั๊บเนี่ยเม็ดเนี้ยมันหนีออกมาได้พอดี นะผมทีนี้พอมันหนีออกมาได้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือ กลุ่มนี้ของสีขาวเนี่ยก็อ่อนแออยู่ จะเป็นจะตายจะรอดไม่รอดยังไงยังไม่รู้ กลุ่มนี้ของสีขาวเองอ่ะแม้ว่าจะจับกิน3เม็ดนี้ของสีดำไปได้เนี่ยนะผม แต่มันก็ยังแค่กิน3เม็ดอะ3เม็ดปกติกิน3เม็ดมันยังไม่รอดเนี่ยกิน3เม็ดก็ยังต้องอะไรอ่ะก็ยังต้องทำกั้นห้องอีกทีหนึ่งนะครับผมและอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่ม3เม็ดนี้ของสีขาวนะครับผม ก็ยังไม่รอดเหมือนกันนะก็คือถ้าเกิดกลุ่มอ่อนแอขึ้นมาทั้งหมด3กลุ่ม เลยทำให้สถานการณ์เหล่านี้ก็เป็นการสู้รบกันนัวเนียกันบริเวณนี้นะครับผมนัวเนียนัวเนีย อันนี้ผมไปเร็วๆกันไม่อธิบายเกมนะครับ นัวเนียนัวเนีย จนกระทั่งครับผมเนี่ย นะจนกระทั่งเนี่ย พอกินถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเกมเนี่ยผมกลับกลายเป็นว่าพลิกกลับมาเป็นว่าดำเนี่ยดีนะผมช่วงกลางกระดานเมื่อกี้ขาวดีมาตลอดจนกระทั่งเนี่ยกลับกลายเป็นว่าไอ้เม็ดที่แบบมันเหมือนจะไม่มีประโยชน์เป็นเนี่ยผม แล้วก็ตัดขาวเป็นกลุ่มๆตัดกลุ่มนี้ออกมาแล้วกลุ่มนี้สุดท้ายเนี่ยดูกลับกลายเป็นว่าขาวเองเนี่ยจะต้องมาเดินแบบ นะจะต้องมาเดินเม็ดเนี่ย198เดินไปเนี่ยเพื่อทำให้ตัวเองรอดเนี่ยนะโอ้โหมัน กิน3เม็ดแล้วแท้ๆเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นว่าต้องมาเดินให้ตัวเองรอด แล้วขาวดำก็ได้จับกินด้านบน นะครับผมแล้วก็กลับกลายเป็นว่าตัวเองดีนะครับผมถึงเรียกว่าเป็นบันทึกหมากเทพ เพราะมันเป็นเม็ดที่แบบประมาณว่าเดินไปแล้วเนี่ยแล้วมันก็แบบไม่เห็นผลในตอนนี้เล็กฝั่งหนึ่งก็แบบไม่ทำอะไรอ่ะ แล้วก็เหมือนกับว่าด้วยจากการที่แบบประมาณว่าเม็ดนี้พอมันเป็นอย่างเงี้ยนะก็เลยไอ้ปัญหาที่เกิดจากตรงนี้นะผมลามจนแบบประมาณทำให้แบบขาวเนี่ยผมคือแบบสู้รบกันแบบ เขาเรียกเหมือนกับเม็ดนี้มันค้ำคออยู่พอสู้รบสู้รบกันไปขาวเองก็แบบโอ้โหแบบเดินรอดได้อย่างอึดอัดมากอะไรเงี้ยนะผมนะฮะนะ ซึ่งก็แบบเรียกว่าสำหรับผมชื่นชอบตรงนี้ว่าตัวมันเองนะตั้งแต่ต้นน่ะหมากเป็นเนี้ยของสีขาวถ้าจำได้ในตอนนี้แล้วเนี่ยเป็นการหมากที่เรียกว่า ช่วยให้ไอ้เม็ดนี้ก็หนีออกมาได้ แล้วก็ช่วยไอ้กลุ่มนี้ไอ้เม็ดนี้ตายแล้วก็ช่วยทำให้กลุ่มนี้หนีออกมาได้ แต่เม็ดนี้มันล้างแค้นไงอ๋ออยากจะช่วยเม็ดนี้ไม่ให้หนีใช่ไหมแล้วก็อยากจะช่วยไอ้กลุ่มนี้มันไม่อะไรนะไม่ตายใช่ไหมได้ฉันจะสกัดมันเข้าไปตรงเนี้ยทีนี้ฉันก็จะหนีไอ้เม็ดนี้แล้วฉันก็จะโจมตีไอ้กลุ่มนี้อยู่ดีนะผมก็เรียกว่าแบบเรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันอ่ะคุณแก้สถานการณ์ในนั้นได้ฉันก็จะมาแก้สถานการณ์คุณกลับในเวลานี้ในลักษณะแบบนี้นะผมนั่นก็เลยแบบประมาณเป็นสิ่งที่แบบผมชอบอ่ะส่วนตัวชอบแล้วก็ผลของมันก็คือว่าจะทำให้เกมเนี่ยนะผมในตอนหลังเนี่ยก็นั่นแหละอย่างที่เมื่อกี้เราดูแล้วนะเราเลยพลิกกลับไปนะจากการที่มีแบบนี้นี่เองแล้วก็ยืดตรงนี้ออกมาเองนะผม AI เองเนี่ยก็มองเหมือนกันผมว่าให้เดินแบบนี้นะผมในเกมจริง เดินแบบนี้แต่ถ้าว่าพอเดินเสร็จปุ๊บเนี่ย AI กลับบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องเดินแบบนี้แล้ว นะผม AI เนี่ยกลับมองว่าคือเม็ดนี้ต้องเดินเนี่ยเพราะว่า ถ้าไม่เดินเนี่ย เม็ดนี้ทิ่มเข้าไป นะครับผมขาวเองเนี่ยนะผม เม็ดนี้ พอเดินเสร็จปุ๊บสมมติว่าไปเดินที่อื่น นะไปเดินที่อื่นนะขาวเนี่ยจะทิ่มเข้าไปนะเนื่องจากตรงนี้ทิ่มเข้าไปได้แล้วเพราะตรงนี้ลมหายใจมัน ลดลม3เมตรนี้ไปอย่างที่ผมบอกนะถ้าเกิดอันนี้เป็นห้องปลอมนะผมและขาวเนี่ยก็ขู่ที่จะ ตัดตรงนี้นะครับผมนะฮะแล้วก็เบียดไปนะเนี่ยพอเบียดตรงนี้เป็นการทำให้ตรงนี้ไม่มีห้องนะแล้วก็ทิ่มไปปุ๊บแล้วก็สกัดจุดกลุ่มนี้จะตายนะผม นั่นเลยเป็นที่มาว่าเม็ดเนี้ยผมทำไมในเกมจริงเนี่ยดำเลยต้องเดินแต่ถ้าว่า AI บอกว่าแบบคุณไม่ได้จำเป็นต้องเดินตรงนี้หรอกเพราะจริงๆบริเวณนี้ในเนี้ยมันรอดแล้วนะมันรอดแล้วไม่ต้องเดินก็ได้ ผมคงไม่อยากเฉลยนะเดี๋ยวเกมจะเยอะเกินไปนะ ผมคงจะ แนะนำคร่าวๆด้วยกันเผื่อใครไปเปิด AI นะผมตรงนี้มันมีอยู่ห้องหนึ่งชัวร์ๆอยู่แล้วล่ะนะผม ห้องนี้มันเป็นห้องใหญ่ที่สามารถมีโอกาสที่จะกั้นได้2ห้องแต่ถ้าเกิดกั้นห้องได้2ห้องได้เนี่ยจะต้องต่อเม็ดนี้ลงให้ได้เซนเต้ได้นะผม เพื่อที่จะต่อลงให้ได้เซนเต้ตรงนี้ให้ได้เนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้ตรงนี้เกิด1ห้องได้พอดีผมเล่าคร่าวๆแค่นี้นะครับ เพราะเมื่อขาวทำลายห้องนี้อันนี้เป็นห้องที่ต้องทำลายอยู่แล้วพอทำลายเสร็จปุ๊บเนี่ยดำจะขู่จะทำลายห้องตรงนี้ไอ้จะสร้างห้องตรงนี้ก่อน แล้วพอสร้างไม่ได้เมนี่จะต่อลงเป็นเซนเต้ปั๊บแล้วตรงนี้จะกลายเป็นสร้างกลุ่มที่สร้าง2ห้องได้พอดีผมเล่าแบบนี้กัน นะก็ AI บอกว่าคุณไม่ต้องเล่นต่อแล้วหนีออกไปได้เลยนะครับผมแบบนี้ดำก็จะเป็นเกมที่ดีนะผมแต่ว่าถ้าว่านะในเกมจริงก็ต่อลงนะผมซึ่งแม้แต่คิดดูทิ้งมืออีกหนึ่งมือ แต่แบบประมาณว่าการสู้รบวันนี้กันออกมาเนี่ยก็กลายเป็นแบบเนี้ยผมไปเร็วๆเนาะเนี่ยกลับกลายเป็นดำออกมาดำดีอ่ะลูกนี้จบมาดำดีมากเลยนะผมนะซึ่งก็เลยกลายเป็นแบบ นะก็เลยกลายเป็นสถานการณ์ตอนนี้ดำดีมากนะแม้ว่าขาวเองจะพยายามที่จะแบบมาแย่งเม็ดนี้ก็ตามแต่นะผมแล้วเป็น ตอนนี้ครับผมดำดีมากเลยซึ่งตอนนี้ครับผม AI เองก็แนะนำนะผมว่าแบบก็เดี๋ยวนะจังหวะนี้ก็ต้องทำให้ตัวเองรอดนะผมดำเองจริงจังหวะนี้ผมไม่จำเป็นต้องเดินเม็ดนี้แล้วก็ได้นะผมเนี่ยเม็ดนี้ นะผม จังหวะนี้เหมือนปาร์คจองวานอยากจะฆ่ากลุ่มนี้ไงนะผมอยากจะฆ่ากลุ่มนี้ ก็เลยได้แต่นะก็เลยแบบประมาณว่าแบบ เดินไปนี้เพื่อพยายามที่จะสร้างตรงนี้ให้กลายเป็นโคทรีที่แบบเดี๋ยวจะเบียดเข้าไปแล้วเล่นโคกันนะครับผมนะเกมก็จะดำเนินเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันนะครับ ซึ่งจริงเนี่ยแต้มดำมาพอ นะแค่เชื่อมแล้วต่อลงแล้วก็ทำให้ตัวเองรอดไป2ห้องเนี่ยก็ดำก็พอมหาศาลแล้วไม่ใช่มันต้องไปเล่นโคกินอะไรเขาขนาดนั้นก็ได้นะผมจริงๆแล้วเนี่ยเดิน end game ธรรมดาเดินเป็นนี้ก็พอแล้วนะฮะเป็นนี้ถ้าเกิดเขาต่อเขาได้แต่ต้องต่อลงเป็นนี้นะผมเขาไม่สามารถที่จะต่อลงด้านนี้ได้ ต่อลงด้านนี้เชื่อมเนี่ยนะผมดำสามารถรอดได้นะครับในบริเวณนี้นะ ดำสามารถรอดได้ นะต่อลงก็พอต่อลงเขาอัตลินะผมก็นะอัตลิไปนะแล้วก็เชื่อมแค่นี้ end game แบบนี้ดำเองก็เหลือเฟือแล้วเหลือแบบ พอสุดๆแล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบบไป อะไรไปเล่นอย่างในเกมจริงในเกมจริงเราดูกันคร่าวๆเร็วๆกันพอลงจากที่เบียดเสร็จปุ๊บเขาพยายามจะสร้างโคทรีขึ้นนะผมซึ่งก็นะเนี่ยเล่นโคแล้วนะผมก็โคเองเพลินโคเนี่ยข้อต่อรองสีของสีขาวเองเนี่ยก็เยอะมากนะผมนะเนี่ยก็เยอะมากเหมือนกันนะสุดท้ายเนี่ย ชนะสิ่งที่ดำได้กลับมาคือได้แค่ทิ่มตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวได้ดูกันเนี่ยได้ทิ่มตรงนี้ตอน reset เนี่ยแล้วเขารอดเนี่ยนะแล้วได้แค่เนี้ย สิ่งที่ได้มาคือได้แค่กลับมาทะลวงตรงนี้เป็นแบบข้อต่อรองที่ได้กลับมา ด้านนี้ใหญ่กว่าอีกนะครับผมซึ่งลุ้นอย่างเงี้ยก็คือลุ้นว่ากลุ่มนี้จะตายไหมแล้วสุดท้ายขาวเองก็ทำให้ตัวเองรอดได้พอดีนั่นเนี่ยรอดได้พอดีนะฮะสองห้องพอดีนะครับก็เลยกลายเป็นแบบประมาณอ้าว จากตอนแรกเป็นเกมที่ดีๆสำหรับดำเองก็แต่กลับกลายเป็นว่าดำเองก็พื้นที่ไม่พอซะอย่างนั้นเพราะตรงนี้จริงๆจากตอนแรกที่ควรจะต้องแบบทะลวงเข้ามาแบบไม่มีแต้มก็กลายเป็นพื้นที่แบบเต็มอิ่มของสีขาวหมดเลยนะครับผม นะเพราะสิ่งที่ได้ดำได้กลับมาคือได้แค่ทะลวงลงมาตรงนี้เท่านั้นเองอะนะไม่ได้อะไรมากกว่านี้เองนี่ยังใหญ่กว่าเลยนะครับผม นั่นก็เลยแม้ว่าเขาเรียกบันทึกหมากเทพตรงนี้ที่เกิดขึ้น เป็นเม็ดที่ดีก็จริงแต่ว่าเกมเองปาร์คจองวานก็แพ้นะผมกระดานนี้ก็แพ้ไปแต่ว่าก็ ไม่ใช่เรียกว่าก็ให้เห็นแล้วกันว่าตอนจบเป็นอย่างไรนะผมแต่บันทึกหมากเทพก็ยังเป็นบันทึกหมากเทพอยู่ดีนะครับผม บันทึกหมากกระดานนี้สิ่งที่มันน่าสนใจของกระดานนี้นะผม คือเป็นเม็ดที่แบบว่าเดินเป็นเม็ดเนี้ย R17 เป็นนี้ เดินแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็แบบโอ้ไม่รู้เลยว่ามันจะดีไม่ดีไงผ่านไปอีกหลายเม็ดเลยนะผมกว่ามันจะแบบ กว่าแบบจะได้ใช้ประโยชน์กว่าแบบมันจะเกิดมันมาจะเกิดเนี่ยกว่าจะได้ใช้ประโยชน์ผ่านไปอีกประมาณ10กว่า20เม็ดนะครับ ในอดีตมีอยู่เกมหนึ่งที่ผมแบบประมาณโหไปเจ๋งมากเลยแล้วเขา confirm เลยว่า ถ้าจะนับบันทึกหมากเทพบนโลกนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย หมากเม็ดเนี้ยจะต้องนับเป็นหมาก1 ใน 3ของบันทึกหมากคือบันทึกที่แบบเรียกว่าแบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวที่สุดนะบนโลกใบนี้ที่เกิดขึ้นมานะครับผม มันเป็นเม็ดที่แบบเดินขึ้นไปตอนประมาณช่วงต้นๆของเกมอะ และเป็นเม็ดที่แบบทุกคนแบบส่ายหัว ไอ้นี่มึงบ้าปะเนี่ย แล้วคนที่เดินนี่คือโปเก้าดั้งนะ ทุกคนแบบว่าเฮ้ย บ้าแบบหมากเม็ดเดินอะไรเนี่ย แล้วผ่านไปอีก50กระดานผ่านไปอีก50เม็ดคือไปไกลมากจนแบบคือไม่รู้ด้วยซ้ำไอ้หมากเม็ดนี้จะไม่มีประโยชน์อะไรอะสุดท้ายหมากเม็ดนี้กลับกลายเป็นมีประโยชน์ครับผม แล้วก็ทำให้แบบประมาณว่าแบบเฮ้ยอะไรว่าอยู่มันมีประโยชน์มาตอนชนะอีก50เม็ดได้อะไรอย่างเงี้ยผมคล้ายๆหมากเม็ดนี้เลย เดี๋ยวติดตามกันในตอนหน้าเลยครับผม